ปัญหาเรื่องของข้อเข่าเสื่อม
ใช่ค่ะ
ใช่ไหมฮะมีซีสต์
ค่ะ ซีสต์ที่นิ้วมือค่ะ
ที่นิ้วมือแล้วก็เป็น
ค่ะ ต้อลม
ต้อลมอันไหนรุนแรงสุด
ค่ะ ข้อเข่าค่ะ
ข้อเข่าคืออาการเป็นยังไงครับ
ปวดบวมนะคะ แล้วก็มีถุงน้ำใต้ข้อพับ แล้วก็จะมีอาการปวดนะคะ ปวดเพราะว่าปวดเหมือนว่าเส้นเอ็นอักเสบนะคะ จะนั่งก็ปวดนอนก็ปวด
เป็น ข้างใดข้างไหนครับ
ข้างซ้ายค่ะ
ข้างซ้ายข้างเดียว
ใช่ค่ะ
ทราบสาเหตุไหมครับ
เอ่อเกิดจากกระดูกผุกระดูกพรุนค่ะ แล้วก็อาการของกระดูกผุกระดูกพรุนนี่นะคะ
อืม
มันปวดปวดมากๆ เวลาเรานั่งทำงานนะคะ ขาจะบวมบวมสองข้างนี่จะผิดผิดปกติเลยค่ะ
ก็คือข้างที่ปวดเนี่ยจะบวมมาก
กระดูก ถ้าจริงมันเป็นสองข้างแต่ข้างนี้จะแรงมากกว่า
ครับ
นะคะเอ่อมันปวดปวดกระทั่งว่าลึกเข้าไปในกระดูกค่ะ
อืม
นะคะ แล้วก็จะบวม ตั้งแต่บ่ายถึงเย็นบวมบวมเสมอกันหมดเลย
โอ
ค่ะ
้
แล้วก็เวลาเรานวดน้ำมันมันก็ไม่ร้อน เพราะมันปวดข้างในกระดูก
ไม่รู้สึก
ไม่รู้สึกค่ะ
อ๋อคุณหมอบอกไงครับตอนนั้น
คุณหมอบอกว่าก็ต้องกายภาพบำบัดโดยวิธีการ ตามที่คุณหมอแนะนำหมอให้ยาบำรุงข้อเข่ามาค่ะ
เป็นยาบำรุงข้อเข่า
อ่าใช่ค่ะใช่ค่ะ
คือทานแล้วคุณหมอบอกไหมครับว่าจะเป็นยังไงฮะ
ก็ไม่ได้ดีขึ้นค่ะก็ดีขึ้นเป็นบางช่วงเมื่อมันหมดยาแล้วเราก็เป็นอีกก็จะเป็นอยู่อย่างนั้น
อ๋อแสดงว่าช่วงที่ทานยาก็รู้สึกดี
ดีค่ะ
ไม่บวม
บวมก็ยังเป็นแต่ไม่ได้ลดไปมากมายอะไร
ยังเจ็บไหมฮะ
เจ็บค่ะ
แต่ก็ยังเดินได้
เดินได้
เอ่อ
เดินได้แต่ว่าทรมานนะคะเวลาเรายืนนานๆนะมันจะ มันหนักค่ะหนักเลยเพราะมันบวมมากบวมสองข้างลงไปเลยค่ะ
นานไหมครับกว่าจะหาย
นานค่ะ จนกว่าเย็นจนกว่ารุ่งขึ้น นะคะคือคืออาการของที่เป็นมากๆ
อืมเสร็จแล้วตอนหลังมันมาหายได้ยังไงฮะ
หายเพราะบิมค่ะ
เพราะบิม
ใช่ค่ะ ดิฉันทานน้ำมังคุดค่ะลูกสาวคุณอัญชลีเขาแนะนำให้ทานค่ะเพราะว่าตอนนั้นแม่คุณพ่อป่วยและคุณแม่ก็ดูดูแลคุณพ่อนะคะ
เออ ครับ
คุณพ่อป่วยเป็นมะเร็งหลอดอาหารแต่ตอนนั้นยังไม่เจอบิมนะตอนคุณพ่อเป็นนะ
อืม
ดิฉันดูแลสามีโดยฟีดอาหารตั้งแต่หกโมงเช้าจนถึงสี่ทุ่ม
อืม
ตัวดิฉันเองไม่ดูแลเลยเพราะว่า สามีสำคัญกว่าเพราะว่าเขาป่วยเป็นมะเร็งค่ะ
ลูกสาว
ใช่คุณ
มาบอกว่าบิม
ใช่ค่ะ
จะช่วยได้
ช่วยได้
เธอบอกยังไงครับ
เธอบอกว่าคุณแม่แม่หยุดยาอย่างอื่นหมดเลยนะคะ แม่แม่เชื่อหนูเถอะ
อืม
เขากราบค่ะ
ลูกสาวกราบ
ใช่ค่ะ
ขอให้ทานบิมดู
ใช่
โห
ลูกสาวลูกสาวอยู่ที่นี้ป่ะ
ลูกสาวมาด้วยป่ะครับโอ้
อ่า ปรบมือให้หน่อยครับ
ทำไม เออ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  อันนี้เรียกว่า ลูกกตัญญูจริงๆเลยนะฮะ
ค่ะทานดูทาน
จำได้ไหมครับว่าทานสูตรสีอะไรครับ
ดิฉันทานน้ำมังคุดนะคะเช้าครึ่งครึ่งสองนะคะ
เช้าครึ่งซอง
แล้วแล้วก็กลางวันก็สีชมพูสองแคปซูลค่ะ
สีชมพูสองแคปซูล
ตอนเย็นอีกสองแคปซูล
ก็วันละสี่แคปซูล
ค่ะแต่น้ำมังคุดทานวันละหนึ่งถุงแล้วดิฉันแบ่งมื้อทานค่ะพอตอนเย็นดิฉันทานก่อนนอนประมาณหนึ่งชั่วโมง
นะครับแต่เช้าเนี่ย อ๋อก็คือ
นะคะ หนึ่งชั่วโมงค่ะ
ถ้าตามสูตรนะฮะของคุณวิภาใครจะเอาไปใช้ก็ไม่สงวนนะฮะ
ดีขึ้นมากๆเพราะว่าดิฉันเป็นน้ำใต้ข้อพับนะจะเป็นอะไรที่ทรมานค่ะเราจะนอนเหยียดเท้าถ้าเหยียดไม่ถูกท่าเราก็จะปวดมันปวดเหมือนว่ากล้ามเนื้อนะคะมันจะวิ่งอันนี้สมมุติว่านี่เป็นข้อพับนะคะมันจะวิ่งเส้นอย่างเงี้ยค่ะยาว
มันจะตึง
ตึงปื๊ดปื๊ดไปตลอดทั้งวันทั้งคืนนะคะ
พับก็ไม่ได้ยืดสุดก็ไม่ได้
ขอโทษค่ะขึ้นขึ้นรถนะคะต้องเพราะว่าเวลาเรานั่งเราต้องเบี่ยงมาใช่ไหมคะ
ครับ
เราต้องใช้มือช่วยเพื่อจะให้ขึ้นจาก ประตูรถขึ้นมาบนรถใช่ค่ะ
คือมันไม่มีแรงอ่ะ อืม
ถึงขนาดนั้นนะคะ
คุณป้าวิภาทานอยู่นานแค่ไหนถึงเห็นว่ามันมีผลกับตัว
อ๋อ
กับตัวคุณป้าวิภาเอง
ต้นต้นก็ทานประมาณสิบวันสิบห้าวันเต็มที่แล้วคือโอเคเลยค่ะหมายถึงว่ารู้สึกว่าดี้ขึ้นดีขึ้นจนมันต้องว่ารับประทานยาแผนแผนปัจจุบันก็ไม่ทาน
โอ
ขณะนี้ดิฉันทานมาหนึ่งปีกับหกเดือนค่ะทุกสิ่งทุกอย่างพร้อมหมดหมายถึงว่าเช็คร่างกายต้องไปให้คุณหมอเช็คนะคะ
มีสารพวกสเตียรอยด์อะไรที่เขาเชื่อว่ามันช่วยทำให้
ไม่ ไม่ไม่มีค่ะเพราะว่าทำมาจากฝรั่งมังคุดงาดำบัวบกถั่วเหลือง <laughs> จำได้หมดเพราะว่าดิฉันจะดูทีวีนะคะช่อง
<laughs>
ที เอ็น เอ็น นะคะ
ครับ
อ่าแปด ที เอ็น เอ็น สอง จะดูอย่างคุณต้นก็จะเจออยู่บ่อยๆนะคะ
คือนี่ศึกษาด้วย
ศึกษาค่ะ
ไม่ใช่สักแต่ว่าทานเข้าไปอย่างเดียว
เราต้องค้นหาว่าเราทานเราถูกไหมเราโดนเขาหลอกไหมใช่ไหมคะ
อืม
ถ้าเราทานแล้วเราดีเราจะได้แบ่งปันให้คนอื่นเขารับประทานด้วยเพราะดิฉันเป็นคนว่า
ครับ
ถ้าเราช่วยใครใครเขาดีขึ้นเราจะสบายใจและเราจะมีความสุขนะ
อืม โอ้โห
ค่ะ
นี่แม้กระทั่งตัวเองนะครับอาจารย์พิเชษครับขอรบกวนนิดหนึ่งครับอาจารย์
ค่ะ
สิบกว่าวันถึงเห็นผล
ครับ
กรณีนี้ผม ความคิดเห็นผมว่าค่อนข้างรุนแรงไหมฮะ
ถึงเห็นผลหรือว่าสิบกว่าจะเห็นผล
สิบกว่าวันเนี่ยฮะถึงจะเห็นอาการว่ามันดีขึ้น
สิบกว่าวันก็เป็นเวลาที่เราควรจะหวังได้
อืมอืม
เพราะการทดสอบแคปซูลของเราที่คุณวิภาเขาใช้เนี่ย
ครับ
สี่แคปซูลต่อวัน เราทดสอบที่วันที่สิบห้า
อืม
ถ้าหากว่ามีการกินถึงสิบห้าวันแล้วเราจะรู้ว่าอะไรจะเกิดขึ้นนะครับ
ครับ อืม
ถ้าไม่เกิดขึ้นก็แสดงว่าอาการที่คิดว่าจะเป็นมันไม่ใช่
ครับ
นะครับ ทีนี้อย่างกรณีคุณวิภาใช้น้ำมังคุดด้วย แล้วก็แคปซูล
เช้าขึ้นสอง
อ่า แคปซูลสีชมพูด้วย
ครับ
แล้วทั้งคู่เนี่ยมันมันไปออกฤทธิ์เสริมกัน นะครับ
อืม
ผมจะขอเริ่มจากน้ำมังคุดก่อน
ครับ
การทดสอบของน้ำมังคุดน้ำมังคุดของเราเนี่ยเราให้คนดื่มวันละหนึ่งซอง วันละหนึ่งซอง เวลาไหนก็ได้นะครับวันละหนึ่งซอง
ครับ
เป็นเวลาสิบห้าวัน แล้วก็เจาะเม็ดเลือดขาวออกมาดู ไม่จะออกมาดูว่ามันมันสวยมันกลมหรือไงเจาะมาดูเพื่อจะดูว่าเมื่อเปรียบเทียบเมื่อเปรียบเทียบกับคนที่ดื่มน้ำเปล่าๆแล้วมันมีความแตกต่างกันอย่างไรนะครับแล้วสิ่งที่เราพบก็คือกราฟนี้นะครับกราฟที่เห็นบนจอนี่แหละครับ
<laughs> ดูในห้องแลบอะนะฮะ ครับ
เราจะพบว่าเมื่อเราวัดเม็ดเลือดขาวที่เราเรียกว่า ที เอช หนึ่ง T helper หนึ่งเนี่ยมันลดลง เวลาที่ ที เอช หนึ่ง มันมีอยู่ในร่างกายในปริมาณที่สมดุลร่างกายของเราอยู่ในสภาพที่ดี
ครับ
ถ้ามีมากเกินไปก็เกิดอาการแพ้ภูมิตัวเอง
อืม
ถ้าคนที่มีอาการแพ้ภูมิตัวเองก็คือ ที เอช หนึ่ง เยอะไปเราต้องลดลงมานะครับโอเคน้ำมังคุดมันทำให้ลดลงมานะครับประการที่หนึ่งและน้ำมังคุดทำให้การแพ้ภูมิตัวเองจาก
ครับ
ที เอช หนึ่ง มากไปลดลงนะครับ เอ่อเดี๋ยวผมต้องพูดต่อไปว่าไอ้สีส้มเนี่ยคือคือผลที่ได้จากดื่มน้ำมังคุด สีน้ำเงินสีฟ้าก็ดื่มจากได้จากผลจากการดื่มน้ำเปล่าน้ำปกตินะครับแล้วเราวัดสารซึ่งเม็ดเลือดขาว
ครับ
ที เอช หนึ่ง มันหลั่งออกมาสามตัววัดแล้วเราก็เปรียบเทียบกันแล้วก็บอกว่าโอเคจากสารที่เราวัดได้ ที เอช หนึ่ง มันเพิ่มขึ้นน้อยลงยังไงนะครับ
ครับ
ตรงนี้ตอนตอนกลุ่มแรกนี่ก็จะพบว่า ที เอช หนึ่ง เนี่ยมันลดลงนะครับและเมื่อมันลดลงอาการแพ้ภูมิตัวเองซึ่งเกิดจาก ที เอช หนึ่ง ในคนที่มีมากไปมันก็ย่อมจะลดลงนะครับต่อมาครับพอมาดู ที เอช สอง นะครับ ที เอช สอง ลดลงชัดเจนมากเลย
ครับ
นะครับแล้ว ที เอช สอง เนี่ยเป็นต้นเหตุเลยต้นเหตุหลักเลยของการเกิดอาการภูมิแพ้และการแพ้ภูมิตัวเอง
แพ้ภูมิ
นะครับเพราะฉะนั้นเมื่อมันลดชัดเจนนะครับตัวนี้คือตัวที่ทำให้เห็นผลชัดเจนมากๆนะครับแล้วต่อมานะฮะต่อมาเรามาดู ที เอช สิบเจ็ด ซึ่งก็เป็นตัวที่ สร้างภูมิต้านทานให้เม็ดเลือดขาวเพชฌฆาตมีความสามารถในการจัดการกับสิ่งแปลกปลอมที่เข้าสู่ร่างกายอย่างมีประสิทธิภาพสูงแต่ขณะเดียวกันก็ทำให้เกิดการอักเสบที่ค่อนข้างสูงในคนที่มีอยู่แล้วเพราะมันมากไปก็จะทำให้เกิดการอักเสบที่มากขึ้น
อืม อักเสบขึ้น
ซึ่งก็คือการแพ้ภูมิตัวเองที่มากขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นคนที่แพ้ภูมิตัวเองเนี่ยถ้าใช้แคปซูลถ้าใช้น้ำเนี่ยห้า สิบห้าวันนะฮะแล้วก็ตรวจเลือดออกมาเลยพบว่า ที เอช สิบเจ็ด ลดลงไปครึ่งหนึ่งเมื่อเปรียบเทียบกับคนที่ดื่มน้ำเพราะฉะนั้นคนที่มี
อืม ครับ
ที เอช สิบเจ็ด สูงอยู่แล้วทำให้เกิดอาการอักเสบเนี่ยมันอาการอักเสบนั้นย่อมจะลดนะครับแล้วก็มาดูต่อไปมาดูไอ้ T regulator T regulator นี่ก็เป็นที่ทราบดีนะครับ T regulator คือตัวที่
ควบคุม
ควบคุม ที เอช หนึ่ง ที เอช สอง ที เอช สิบเจ็ด ที่มันมีมากเกินไปทำให้เกิดแพ้โรคแพ้ภูมิตัวเองไอ้ตัวนี้ถ้ามีมากเข้าไว้มันจะดีอาการแพ้ภูมิตัวเองก็จะถูกควบคุมไว้เราก็จะพบว่ามันเพิ่มขึ้นนะครับเพราะฉะนั้น
ครับ
จากข้อมูลเกี่ยวกับเม็ดเลือดขาวสี่ สี่กลุ่ม
สี่กลุ่ม
ที เอช หนึ่ง ที เอช สอง ที เอช สิบเจ็ด และ T-reg ที่เปลี่ยนแปลงไปจากการดื่มน้ำคุดวันที่สิบห้ามันยืนยันชัดเจนว่าใครก็ตามที่เป็นโรคแพ้ภูมิตัวเองไม่ว่าจะอาการทั้งหลาย
อืม
มันครอบจักรวาลนะฮะแล้วก็ใช้ได้ผลชัดเจนมากทีนี้คราวต่อมาครับที่ที่
อืม แคปซูล
สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือแคปซูลนะครับแคปซูลนี่คือแคปซูลสีชมพูในที่คุณวิภาพูดถึงนะครับเราก็มีการวัดเช่นกันนะครับคนที่ดื่ม กินแคปซูลปกติ
ทานแคปซูล
แคปซูลแป้ง
ตัวหลอก
ตัวหลอกยาหลอกนะครับให้กินแคปซูลแป้งแล้วก็วัดเม็ดเลือดขาวดูนะครับเดี๋ยวพบว่ามันหลั่งตามปกติอย่างนี้นะครับสารสามตัวซึ่งมันมีปัญหาซึ่งเป็นตัวเป็นบ่อเกิดของอาการอักเสบทั้งหลายแหล่เนี่ยนะครับในร่างกายของคนที่มีปัญหาเนี่ยก็คือมีสารสามตัวนี้มากไปคือ
อ่าฮะ ก็ไม่มีผลอะไร ครับ
ที เอ็น เอฟ alpha interleukin หก แล้วก็ interleukin สิบเจ็ด
สิบเจ็ด
นะครับโอเคคนที่เป็นปกติเราวัดออกมาแล้วให้มันเป็นมาตรฐานอย่างนี้นะครับแต่คนที่กินแคปซูลสีชมพูของเราไปวัดดูแล้วก็พบว่ามันหลั่งอยู่แค่นี้เอง
อันนี้คือจากการเจาะเลือด
แค่นี้เอง เจาะเลือดแล้วก็เม็ดเลือดขาวมาดูครับ
ของอาสาสมัครแล้วก็เอามาตรวจดู
เพราะฉะนั้นต้นเหตุของการอักเสบมันลดลง นะแม้กระทั่งในคนปกติ ถ้าคนที่ไม่ปกติที่ไม่มีสูงมันย่อมลดมายิ่งชัดเจนใหญ่
ครับ
เพราะตรงนี้คือวิทยาศาสตร์ที่ตอบว่าเพราะเหตุใดอาการอักเสบถึงหายไปอย่างรวดเร็ว
คือที่เข่าเนี่ยเป็นอักเสบแน่
แล้วเมื่อ ครับ ครับแล้วเมื่อเสริมกับน้ำมังคุดซึ่งมันก็ออกฤทธิ์คล้ายๆกันนะเพราะสิบห้าวันนี่ผมว่าถ้าหากไปโทษนะฮะผมผมไม่ได้ถ้าหากจะไปใช้วิธีอื่น
ๆครับ
ผมว่าเป็นเดือน
อาจจะใช้เวลานานกว่านั้น
ทั้งอาการทั้งหมดเนี่ยมันมาจากต้นตอเดียวกัน ไอสารสามตัวที่หลั่งมากเกินไปในตัวคุณวิภาเนี่ย
อือฮึ อืม
มันลดลงอยู่ที่ระดับปกติ เพราะร่างกายก็ซ่อมแซมตัวเองดูแลสุขภาพด้วยตัวเองนะครับมันก็หายไปสารสามตัวที่พูดถึงก็คือตัวตัวนี้ครับ
อืม
ที เอ็น เอฟ alpha interleukin หก
อืม
และ interleukin สิบเจ็ด นะฮะ
ครับ
ซึ่งเมื่อกี้ผมก็แสดงให้เห็นว่าดื่มน้ำมังคุดมันก็ลดลงนะแล้วก็ใช้แคปซูลมันก็ลดลงนะครับ
อ่าฮะ
พอลดลงตรงนี้นะครับพอลดลงอย่างนี้นะฮะมันก็ลดความรุนแรงของอาการแพ้ภูมิตัวเองนะครับอย่างข้อเข่าอักเสบรูมาตอยด์อาการอื่นๆทั้งหลายแหล่เนี่ยครับซึ่งก็มาเป็นต้นตอเดียวกันมันก็จะหายไปด้วยทีนี้ ผมต่อไปนิดว่า แล้วทำไมว่า มวลกระดูกซึ่งเราเคยมีปัญหาอาการอักเสบซึ่งมีปัญหาแล้วทำไมมันไม่กลับมาอีก
ครับ
แคปซูลของเรา ทันทีที่ใช้มันลดสารสามตัวนั้นแล้วมันก็ลดอาการอักเสบให้
อือฮึ
แต่สิ่งที่เราใส่เข้าไปในมังคุดงาดำถั่วเหลืองฝรั่งบัวบกเนี่ย มันมีที่เราสกัดออกมาเนี่ย
ครับ
มันมีสารซึ่งสามารถสร้างมวลกระดูกให้
อ๋อ
เพราะฉะนั้นสร้างมวลกระดูกสร้างคอลลาเจน
อ่าฮะ
รวมทั้งมวลกระดูกอ่อนซึ่งอยู่ระหว่างข้อเข่าอยู่ระหว่างข้อ ซึ่งเป็นตัวคล้ายๆกับฟองน้ำป้องกันการเสียดสีกัน
ครับ
เพราะฉะนั้นอาการปวดมันก็จะไม่มีแล้วนะครับทีนี้ส่วนซิสที่หายไปผมว่าเมื่อมีไม่มีการเสียดสีกันอย่างที่อาจารย์อำไพพูดอยู่บ่อยๆว่าถ้าถุงถ้าถุงน้ำมันอาจจะเกิดขึ้นจากการเสียดสีกันใช่ไหม
อืม ครับ
อาการเสียดสีกันมันหมดแล้วถุงน้ำมันก็ไม่มี
อืม
มันก็หายไป
ตอบเป็นวิทยาทานให้กับคุณผู้ชมที่ดูทางบ้านอยู่เลยเพราะผมเชื่อว่ามีผู้สูงอายุแล้วก็มีอาการ
ครับ
ที่มีอาการปวดข้อเข่าถ้าทานก็คือน้ำมังคุดครึ่งซองตอนเช้า ใช่ไหมฮะ
ค่ะ
แล้วกลางวัน
ก็สีชมพูสองแคปซูล ก่อนอาหารเย็นสองแคปซูล ก่อนนอนหนึ่งชั่วโมง น้ำมังคุดสักครึ่งเอ่อครึ่งถุงนะคะก็คือหนึ่งแก้วนะคะ
อืม
ค่ะ แล้ว ระบบขับถ่ายดีมาก
ครับ
เอิ่ม คืออะไรที่มันเหมือนเราเราเข้าห้องน้ำแล้วมันก็สะอาดไปหมดอ่ะ
อืมเพราะฉะนั้นนี่มีตัวอย่างแล้วนะครับ
<laughs> ฮะ ค่ะจริงๆค่ะ เพราะว่า
สุภาพสตรีสวทั้งหลายนะฮะ ลองใช้สูตรนี้ดูนะครับเพราะว่าผมตอบคำถามนี้เยอะเหมือนกันนะมีอาการเจ็บข้อเข่าเนื่องจากมีน้ำหนัก
ครับ
อาการเวียนหัวปวดหัวก็ไม่มี
ด้วยสูงวัยด้วย หายไปหมดเลย
ค่ะไม่มีค่ะ
ครับวันนี้สุขภาพแข็งแรงดีนะฮะ
ดีค่ะ ค่ะ
ครับขอบคุณมากครับ
อันนี้ก็ ต้องขอบพระคุณท่านดรพิเชษฐ์กับท่านอาจารย์ดรอำไพและคณะด้วยค่ะ ขอบพระคุณค่ะ